ไข่ดาวเราจะแตกสลายเป็นยองใหญ่ไหมนะ วันนี้เราจะกินกะเพราจานใหญ่มากๆจานหนึ่งโอ้โอ กำลังทอดไข่ดาวอยู่นะคะ ดูนะ ดูให้ดี วันนี้เราจะทำ ข้าวกะเพราไข่ดาวนะคะ ก็เตรียมพริกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังเจียวไข่ดาวอยู่ ขอบคุณค่ะ อุ้ยหมูก็เป็นตะแซ่แพงอีพ่ออีแม่ค่อยเอ่ย ก็อันนี้หมูนั่นแหละ น้องดาวน้องดาวมายัง น้องดาวมายัง น้องดาวไม่ไหม หุงข้าวอบหมู ดูซะก่อน มาค่ะ มาทำอาหารไปพร้อมกันค่ะ ข้าวกะเพราไข่ดาวกะเพราหมูเราจะกินจานใหญ่วันนี้ ว้ายว้ายมันพือออกมาเธอตกใจเบิด โอ้ย โอ้ยตกใจเบิด มันพือออกมาว่าซ่านอะไรนี่ จะแตกแล้วบอก อ่ะโอเค ไปค่ะไปแปะไว้เอาซ้ำนี้พอ แบบอารมณ์ไข่ย้อย แล้วก็ ผัดเลยนะคะเอาหมูลงไปต่อเลย เยอะมาก ข้าวกะเพราร้านนี้ให้เยอะมาก ดูดควันค่ะ ที่เกาหลีจบมีนาเลยจ้า มาเด้อกินข้าวกะเพราหมูวันนี้นะ มาจ้ามาจ้ามาจ้า ก่อนเราจะจามนะคะเราจะต้อง โอเค เตรียมใบกะเพรา ใบกะเพราแบบ แห้งมาแล้วก็ฟรีซไว้นะคะก็จะแบบเป็นกลิ่นแบบนี้เด้อเป็นสีแบบนี้ไม่ใช่กลิ่น เอามาแต่บ้านเฮาพุล่ะ อะไรก่อ อะไรก่อ ใช่ กะเพราหมูสับไข่ดาว ย่านเผ็ดเด้อ หมูเจ้าย่านเผ็ดย่านเผ็ด โคเลโคเลน้ำสักหน่อย จังหวะนี้แหละ รอจามได้เลยนะจ๊ะ สีขาวมากเวอร์หมูเทอร์โบไปเลยจ้า น้ำหมูเริ่มออกแล้ว โอ้ โอ้ ปัญหาอยู่ที่ ทอดหอยนางรมไม่ลง โอเค อ่ะไหนๆก็ลงละ จะดุนใช่ อืม ผงนัว น้ำตาลนิดหน่อย หมู หมูอันนั้นก็สุกแล้ว ว้าวอร่อยหอม ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะกลิ่นก็เลยไม่แบบ กะเพรา เสียงแบบว่า มาแล้วใบกะเพราเรา ตำนานมากเวอร์ดู ค่ะ คือไม่ต้องบอกเลยใช่หรอใบกะเพรามาเป็นดอกเลยจ้ะ กลิ่นต้องได้รสต้องถึง แบบ frozen เวอร์ ใส่ก้านมันไปด้วยใส่ไปเลยค่ะเอากลิ่น เพราะว่าเป็นคนที่ชอบใบกะเพรามาก เว้ย ขออีกได้ไหมเนี่ยกะเพราน้อยไป เก็บดอกไว้ปลูก ไม่ได้แม่เดี๋ยวก็กลับแล้วแม่ไม่เป็นไรค่ะ จะผัดให้ฉุน โอ้เรียบร้อยขอชิมก่อน รู้สึกว่า ยังไม่นัวพอ เป็นแล้วแรก มา จุดจบ เธอฉันว่าบ้านข้างๆเขาจามแน่ๆเลยอ่ะ ต้องให้นะจังหวะเนี้ย ฉันว่ามันไม่แบบ รสชาติที่ฉันต้องการคือฉันไม่ได้ น้ำตาลเลย โอเค <coughs> ว้าวมันน่ากินมาก โอเคค่ะ ดับไฟ ผัดต่อ เสร็จแล้ว อ๋อ ชิมอีกรอบหนึ่ง เยี่ยม ไข่ดาวอยู่นู้นค่ะ เออฉันก็หุงข้าวได้อยู่เด้อเธอ ข้าวใหม่นะคะอีแม่เอามาให้เด้อก็ควัดให้มันเซาฮ้อนก่อนเด้อ พักก่อน โอเคโอ้ ก็ นี่นะคะผัดกะเพราเราจะย้ายออกไป ใส่ผัก นะคะเพราะว่า น่ากินจัง น่ากินมากค่ะ เรา ใส่หมูใส่ผัก โอเค อ่ะ ได้ละ ผักนะคะได้ละ เยอะมากจะกินหมดไหม มาดูกัน เพราะว่า จะกัดหมู หมูคือแบบนี้เลยเห็นไหม หมูคือแบบนี้เลยเธอเห็นปะ พวกเธอเห็นไหม นี่ โอเค ร่างกายอยู่ไหนนะ ร่างกายอยู่ไหน โอเคนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย ที่ขาดไม่ได้ก็คือซัมจังนะคะ เลยนะจ๊ะ ซัมจังกล่องเขียว ที่ไทยเหมือนก็มีขายนะ บ้วยไปเลย เพราะยังไงก็กินในจานอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ ได้ไหมฮะ โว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  นะคะเนาะ นะแล้วก็นี้มาจัดจานกัน นะคะ ปึ๊บ พี่เอเด้อบ่ต้องหลายปะใดพี่ดีพี่ดัน หม้อน่าจะยังร้อนอยู่อย่าหาไปจับมือพอง นะอันนี้ก็หุงข้าวเองได้อยู่นะจ๊ะได้อยู่นะจ๊ะข้าวไทยนะจ๊ะแม่ตอนที่มาคือแบกมานะจ๊ะ แบกมาจากไทยเลยนะจ๊ะข้าวสวยจากนาอีแม่ นะจ๊ะ นาอีแม่คอยเด้อแล้วถ้าเราทานไม่หมดเราจะมาตัก ขออนุญาตใช้มือค่ะทานเอง โอเคตักกะเพรา อิชอ ออกก่อนนะลูก อิช ว้า ดูสิ ว้า เธอว่าไง กะเพราร้านนี้เขาดีเนาะเขาให้เยอะ เสร็จแล้วฮะ นอ กะเพราหมูสับไข่ดาวฮะ แล้วก็ หมูย่างโยชูจังนะคะเป็นการ mix ระหว่าง ไทย food and Korea food นะคะ อันนั้นแทน โอเค เราจะมากินกันตรงนี้นะจ๊ะ โอ้ ข้อยสิแซ่บอันหมูย่างนี่แหละเด้อ ว้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจนะคะ ขอบคุณหัวใจนะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง LJ Channel ด้วยนะครับ